สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2565 ที่สน.ปทุมวัน มีประชาชน 6 คนประกอบไปด้วยแบมใบปอทะลุวังเนติพรถากูลบีมณัฐกรและไอซ์ซึ่งเป็นเยาวชนอายุ 15 ปีพร้อมด้วยทนายความเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และก็มาตรา 116 ภายหลังจากถูกออกหมายเรียกจากเหตุทำกิจกรรมทำโพลสำรวจความเดือดร้อนจากขบวนเสด็จที่บริเวณห้างสยามพารากอนเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งในคดีนี้มีทางด้านพันตำรวจโทนพดลสินสิริกับพวกนั้นเป็นผู้กล่าวหา โดยที่สน.ปทุมวันนั้นมีมวลชนเดินทางไปให้กำลังใจกลุ่มคนเหล่านี้นะครับและมีการเล่นดนตรีอยู่บนทางเท้าตรงข้ามกับสน.ปทุมวันด้วย ทั้งนี้ด้านหน้าและก็ด้านในสน.ปทุมวันมีการวางแผงเหล็กจำกัดการเข้าถึงสถานีตำรวจโดยเปิดทางเข้าแค่ทางเดียวมีการตั้งโต๊ะจุดคัดกรองและก็จดรายชื่อทุกคนที่เดินทางเข้าทางด้านสน.ปทุมวัน ผู้ต้องหาทั้งหมดนั้นได้ถูกแจ้ง3ข้อกล่าวหาเหมือนกันได้แก่ 1 หมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 2 ยุยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 3 ร่วมกันฝ่าฝืนไม่ ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานซึ่งสั่งการตามอำนาจที่มีกฎหมายไว้ให้ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนั้นโดยไม่มีเหตุหรือว่าข้อแก้ตัวอันสมควรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 368 ส่วนใบปอถากูลบีมและไอซ์ยังถูกแจ้งอีกหนึ่งข้อหาได้แก่ร่วมกันขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่โดยร่วมกันกระทำความผิดตามด้วยการตั้ง3คนขึ้นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 138 รวมเป็น4ข้อหาขณะที่ทางด้านเนติพรยังถูกแจ้งข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 136 ดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่รวมเป็น4ข้อหาเช่นเดียวกันทั้งนี้พฤติการข้อกล่าวหาไม่ได้ระบุชัดเจนว่าส่วนใดของกิจกรรมดังกล่าวที่เข้าข่ายเป็นความผิดตาม ข้อหามาตรา 112 และก็มาตรา 116 ภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัว 5 คนไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้และก็เยาวชนอีก1คนศาลครอบครัวและเยาวชนกลาง ไปควบคุมตัวไว้เนี่ยครับที่ศาลครอบครัวและเยาวชนกลางสำหรับเยาวชนจนกระทั่งศาลเยาวชนและครอบครัวกลางได้อนุญาตประกันตัวไอซ์ด้วยหลักทรัพย์มูลค่า 20,000 บาทจากกองทุนราษฎรประสงค์โดยไม่มีเงื่อนไขอันอื่นใดโดยเขาได้เดินทางไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เพื่อสมทบกับมวลชนที่ยังคงรอฟังคำสั่งจากศาลอาญากรุงเทพใต้ ในขณะที่ทางด้านศาลอาญากรุงเทพใต้ภายหลังมีการไต่สวนคัดค้านขอฝากขัง เสร็จสิ้นเนี่ยผู้พิพากษาได้ออกจากห้องพิจารณาไปเพื่อจัดทำคำสั่งอย่างไรก็ตามเนี่ยจนกระทั่งเวลาประมาณ 15:30 น.ศาลได้ยกคำร้องและอนุญาตให้ฝากขังผู้ต้องหาตามคำขอของพนักงานสอบสวนรวมระยะเวลา 12 วันตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 21 มีนาคม 2565 เนื่องจากว่าพิจารณาว่าพนักงานสอบสวนยังต้องสอบปากคำพยานบุคคลอีก 10 ปาก แล้วก็รอผลการตรวจประวัติอาชญากรรมแม้ในทางไต่สวนคัดค้านการฝากขังพนักงานสอบสวนจะยอมรับว่าผู้ต้องหามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแน่นอนไม่มีพฤติการหลบหนีและไม่สามารถไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานได้จนกระทั่งเวลาตอน 4:30 นนั้นสันติชูกิจทรัพย์ไพศาลผู้พิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวผู้ต้องหาอีก5รายโดยให้วางหลักทรัพย์เป็นจำนวนเงิน 200,000 บาทจากกองทุนราษฎรประสงค์รวมกำหนด4เงื่อนไขการประกันตัวเช่นเดียวกับทานตะวันซึ่งถูกแจ้งข้อกล่าวหาและได้รับอนุญาตประกันตัวก่อนหน้านี้ได้แก่ 1. ห้ามทำกิจกรรมหรือการกระทำใดที่อาจเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. ห้ามโพสต์เชิญชวนปลุกปั่นยุยงชักจูงประชาชนให้เข้าร่วมชุมนุมในสื่อโซเชียลมีเดียหรือการชุมนุมที่อาจก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง 3. ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตจากศาล 4. ให้ติดอุปกรณ์กำไลอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า EM ทั้งหมดนั้นก็ได้รับการปล่อยตัวในเวลาประมาณ 18 นาฬิกาแล้วก็เดินทางไปพบผู้ที่มาให้กำลังใจและก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้านหน้าตึกของศาลเนี่ยครับนี่ก็เป็นกลุ่มพวกที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมก็คือที่ไปทำกิจกรรมทะลุวังแล้วก็พยายามที่จะฝ่าแนวของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยไปที่วังสะปทุมนะครับไปจัดกิจกรรมที่สยามพารากอนแล้วก็ทำกิจกรรมนั้นเนี่ยครับที่บอกว่าเป็นกลุ่มทะลุวังก่อนหน้านี้เนี่ยทานตะวันนั้นก็โดนดำเนินคดีไปแล้วแล้วนี่ก็อีก5คนนะครับก็ถูกดำเนินคดีนะฮะแล้วก็มีเยาวชนเพิ่มมาอีก1คนก็รวมเป็น6คน ถ้ารวมทานตะวันด้วยตอนนี้ก็7คนจากการที่ไปก่อเหตุเมื่อวันที่8 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ